สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกันอีกครั้งนะครับในส่วนของรายวิชาพละศึกษา ก็วันนี้จะเป็นส่วนของกรีฑานะครับ เรื่องการวิ่งผลัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกันนะครับว่าการวิ่งผลัดเนี่ยมันคืออะไร มีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลย เรามาดูความหมายของมันก่อนนะครับการวิ่งผลัดนะครับ ต้องประกอบไปด้วยนักกีฬาสองคนขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิ่งตามระยะทางที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรหรือว่าสี่ร้อยเมตรนะครับ การทำ ทำมันเป็นการทำข้อตกลงกันในทีมของตัวเองนะว่าใครจะอยู่ ตำแหน่งใดนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับที่เขาทำการแข่งขันกันระดับ สากลหรือว่านานาชาตินะครับ เขาจะวิ่งผลัดมีอยู่สองประเภทก็คือ สี่คูณร้อยทั้งชายและหญิงนะครับแล้วก็สี่คูณสี่ร้อย อ่าทั้งชายและหญิงเหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ว่านะครับพอมาดู การวิ่งผลัดที่พบได้ทั่วไปนะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับแยกย่อยมาเยอะเลยแต่ อันนี้นะ เขาจะทำการแข่งขันกันไม่เป็นทางการหรือว่าไม่สากล นะครับอาจจะเป็นกีฬา รุ่นเล็กๆนะครับเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสนะครับได้วิ่งในระยะทางที่สั้นนะครับ เช่นห้าคูณแปดสิบเมตรตรงนี้นะครับทั้งชายและหญิงเหมือนกันนะครับ ห้า แปดคูณห้าสิบเมตร แล้วก็สี่คูณหนึ่งร้อย สี่คูณสองร้อย แล้วก็สี่คูณสี่ร้อยเมตรตรงนี้นะครับเป็นการจัดอาจจะเป็นกีฬาระดับจังหวัดหรือว่าระดับ หมู่บ้านก็แล้วแต่นะครับตรงนี้หรือว่าระดับโรงเรียนนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้ก็ครูก็จะมา สอนในเรื่องของการถือคทา ตั้งต้นวิ่งก็คือท่าตั้งต้นท่าเข้าที่นั่นเองนะครับ มันจะมีอยู่ห้าวิธีนะครับในการจับไม้กระทา เดี๋ยวมาดูวิธีที่หนึ่งกันเลยนะครับวิธีที่หนึ่งคือ นิ้วหัวแม่มือนะครับและนิ้วชี้หนีบกระทา แล้วก็ ปลายนิ้วทั้งห้านิ้วนะครับยันพื้นไว้ตามรูปเลยนะครับ ใช้นิ้วโป้ง กับนิ้วชี้หนีบกระทาไว้แล้วก็ปลายนิ้วทุกนิ้วยันพื้น ทีนี้ท่าที่สองนะครับ ใช้นิ้วกลางนะครับนิ้วนางนิ้วก้อย จับกำรอบกระทานะครับส่วนนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้นะครับ นิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้และข้อนิ้วข้อที่สองของนิ้วอื่นนะครับยันพื้นไว้แบบนี้ เห็นไหมครับ นิ้วมีนิ้ว หัวแม่มือกับนิ้วชี้ที่ว่ากลางเต็มนิ้วแล้วก็ที่เหลือจะใช้ข้อที่สองนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ จะพับอยู่เพราะว่าใช้กำไม้ผลัดอยู่ นะครับไม้คทา อ่าต่อไปมาดูวิธีที่สามกันนะครับ วิธีที่สามคือใช้นิ้วกลางนิ้วเดียวนะครับกำรอบกระทา แล้วก็ใช้ปลายนิ้วอื่นยันพื้นไว้หมดเลยนี่เห็นไหมครับตามรูปมีนิ้วกลางนิ้วเดียวที่ว่า กำรอบกระทาไว้ที่เหลือจะ อ่ายันพื้นทั้งหมดนะครับ มาถึงวิธีที่สี่นะครับก็คือ เมื่อกี้ใช้นิ้วกลางนิ้วเดียวใช่ไหมครับทีนี้เราใช้นิ้วกลางแล้วก็เพิ่มนิ้วนางเข้ามานะครับ จับเหมือนกันแล้วก็ยันพื้นเหมือนกันเห็นไหมดูตามรูปได้เลยนะครับ นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับกำรอบกระทาไว้ นิ้วที่เหลือยันพื้นไว้นะครับ ส่วนสำคัญนะครับ กระทาต้องไม่ ปลายกระทานะครับต้องไม่ติดพื้นนะครับต้องยกขึ้นมา ตามรูปนะครับ วิธีที่ห้านะครับ ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับกำรอบกระทาแล้วก็นิ้ว ที่เหลือนิ้วอื่นตั้งสี่นิ้วนะครับยันพื้น ดูจากรูปได้เลยนะครับมีนิ้วชี้นิ้วเดียวที่กำรอบไว้นะครับ ปลายกระทากระดกขึ้นนะครับอย่า ชิดพื้นนะครับถ้าชิดพื้นจะฟาว เท่ากับว่าเราเลยเส้นนะครับ อ่าครับ ต่อไปเรามาดูชิ้นงานนะครับวันนี้ก็มีงานให้นักเรียนทำหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งงานนี้ก็ก็เป็นงานที่ถือว่าไม่ได้ยากนะครับ เราสามารถอ่าปฏิบัติได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ มาดูคำสั่งกันก่อนเลยคือ ให้นักเรียนนะครับถ่ายรูปการปฏิบัติการถือคทาตั้งต้นวิ่งนะครับ ก็คือถือคทาแล้วก็เข้าที่นั่นเองนะครับ โดยเลือกมาหนึ่งวิธีนะครับที่ครูได้สอนไปเมื่อกี้มีทั้งหมดห้าวิธีใช่ไหมครับแล้วก็ให้นักเรียนอ่ะ เลือกวิธีที่ตัวเองคิดว่าถนัดสุดนะครับ แล้วถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์นะครับแจ้งชื่อชั้น เลขที่มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ไม้กระทาจะต้องไม่ เรียดพื้นนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ ไม้กระทาที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ ถ้าใครมีก็ใช้ได้แต่ถ้าใครไม่มีนะครับให้ใช้ไม้ หรือท่อแป๊บหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับที่สามารถนำมาถือได้ ถ่ายรูปใช้ได้หมดเลยนะครับนำมา create กันเอาเองนะครับออกแบบกันเอาเองว่าจะใช้อะไรมาถือนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ครูก็ จบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ